สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับ
เอา โอ้อายคน
อ้าว นางงาม ตอนนี้นางงามนะครับกำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่
เสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้วป่ะ
เรามาหาทาย เบิ่งห้องก็อยากอายเขาติ
อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่จัดเตรียมมา ใส่เสียลายครับ ใส่เสียลาย นี่เรานอนกันอยู่ตรงนี้แล้วครับ นี่คือสนามรบเมื่อคืนนะครับ
สนามรบแต่ไม่ได้รบ
สนามรบนี่ยิงแต่ปืนใหญ่
มันพากันเมาตาย
ยิงแต่ปืนใหญ่นะครับเมื่อคืนครับ
เสียอารมณ์
บึ้มบั่มบึ้มบั่ม
บึมบั่มเสียงอหย่างเสียงถือถีบตกเตียงบ่
ฮะ
บึมบั่มบึมบั่มเสียงถือถีบตกเตียงบ่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ โรงแรม ฟอเรนอิน นะครับ
เก็บสัมภาระนะคะ
นี่บรรยากาศข้างนอกครับ เตรียมตัว จะไปงาน นะครับ งานโชว์ เป็นงานผ้าป่า งานโชว์รถเกี่ยวข้าว รถ บรรทุกแต่ง แล้วก็ รถทางการเกษตรนะครับ มาด้วยกัน3 คันนะครับ3 คัน นี่ก็เป็นแซมวิ่ง แซมวิ่งนี่อยู่ห้องเบอร์8นะครับ นี่ห้องเบอร์8ไม่รู้ว่าตื่นหรือยังนะครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ ได้ยินเสียงแล้ว แต่ว่ายังไม่เปิด นี่ครับ แซมวิ่งนี่จะอยู่ห้องเบอร์8อันนี้แซมวิ่งฉายเดี่ยว
โอ้
โอ้
สวัสดีครับเสีย
ตื่นหรือยังเนี่ย
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะ
แล้วเราจะออกไปตอนไหนเนี่ย
ก็นี่แหละ อาบน้ำอาบท่าแต่งตัว
อืม ไปปลุกเขาหรอบอก
ยังมาห้องนี้ก่อน
<laughs> ของแรงเลยเจอุ่นตื่นยัง
ตื่นแล้วแต่งตัวอยู่
ตื่นแล้ว
มีใครนอนด้วยไหมไหนไหนไหนเฮ้ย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 
อ๋อ
เฮ้ยเอาแล้วครับ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาแล้ว มาคนเดียวแต่ว่า มีขาอะไรเอ่ย
ดูดูดูเชิญครับไม่มีโอ
มีขาอะไร มีขาอะไร
้
นี่ขาอะไรนี่ขาอะไรนี่
โอ้โหขากางเกงแล้ว
นี่ขาอะไร ขาเกงรอดตัวไป
แต่งตัวรอด
เดี๋ยวไป กวนห้องนั้นต่อก่อน
ออกไปจังโมง
นี่นะอาบน้ำแต่งตัวออกมาเลย
โอเค
เพราะว่ารถเขาเริ่มมาแล้ว
โอเคครับผม
คราวนี้ก็มาดู คู่ของสาวนุ่นดัมซิ่งกับ เสี่ยวุฒินะครับผม ก็จะเป็นห้องเบอร์7ครับ นี่ห้องเบอร์7 7 8 9นะครับ3ตัวตรงครับ ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดหรือเปล่าเอ่ยตื่นหรือยังเนาะ แทม
อ้าวเศรษฐี
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วบ่
ว่าตื่น ออกมาเลยค่ะ
เสียวุฒิอ่ะ
เพิ่งตื่นครับผม
อ้าว นอนดูการ์ตูน
ย้อนวัยครับย้อนวัย
โอ้โหนอนดูการ์ตูน
ย้อนวัยเด็กน้อย
เป็นไงเมื่อคืนสนามรบ ขีปนาวุธหรือว่า ปืนแก๊ป
โอ้ยขีปนาวุธระดับสงครามโลกเลย
โอ้นึกว่าเป็นแค่ห้องพี่ไม่ใช่ตัวนี้
แต่สีว่าเป็นก็ว่าเป็นเจ้าของกลางอะละ
เออ ห้องกลางมีขาอยู่เปิดเข้าไปมี4ขา
นี่ขา
ขาเก้าอี้นะ
เห็นแต่ขาเก้าอี้ใช่ไหม
เออ อันนี้
ขาคนละ
พร้อมหรือยังเนี่ยพร้อมหรือยังนุ่น
ฮะ
ดูเหมือนจะพร้อมนะครับ
จะพอ
ชุดที่ใส่จะใส่ชุดไหนชุดนี้บ่
นี่เหลือแค่
อ๋อใส่ชุดนี้
เปลี่ยนเสื้อผ้า แต่งหน้าแล้วก็เก็บของขึ้นรถแค่นั้นแหละ
อาบน้ำแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
เสียวุฒิล่ะ
เดี๋ยวให้ใส่เสื้อครับ
อาบแล้ว
อาบแล้ว
เหลือแค่ใส่เสื้อ
เดี๋ยวแค่ใส่เสื้อ
อ๋อ ขีปนาวุธลงนะเมื่อคืนนะ
ขีปนาวุธลูกใหญ่เลยตึ้มเลย
โอเคโอเค
เจ๊อุ่นดิ
แต่งตัวอยู่
โอเค
เสร็จแล้วเจอกันลานประลองด้านนอก นี่ลานประลองด้านนอกนี่
รอบขนาดนี้วะ
บ๊ายบาย
ฮัลโหล
นี่ครับนึกว่าเขากำลัง
เจ้าบาท
ออกศึกกันอยู่
พวกแถวนี้มันเนี่ย
ตื่นแล้วนะครับตื่นแล้ว แซมวิ่งนี่เพิ่งตื่น สาวนุ่นเนี่ยอาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยครับ ห้องพักก็หรูหรา น่าอยู่จนไม่อยากสักกลับบ้านเลยครับ กลับไปดูวุ้นเส้นกันต่อ ของเรานี่ห้องเบอร์ 9นะครับ อ้าวหายไปแล้ว วุ้น วุ้น หายไปแล้วครับ ไม่เป็นไรเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวออกเดินทาง เจอกันใหม่ครับ ที่งานโชว์ รถเกี่ยวข้าว รถทางการเกษตรรถบรรทุกนะครับงานสายบุญ2วัด วัดจระเข้ไร่กับ วัดลาดปทุมนะครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วเจอกันสวัสดีครับ